สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มามื้อนี้มาอยู่ทางอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ มาใส่บุบ้านเลขที่ 125/1 ย่างมาฮอดนี่ เห็นแต่ประตูเปิด ย่างงงงงงพี่น้องก็สิเห็นหน้าแล้วก็สิจำได้ จั่งซี้แม่นผู้ใดเนาะ <laughs> อย่าสั่นได้ฟ้าวไปกับพี่น้องเบิ่งรอบๆ ซะก่อน บาดโต เป็นร้าน เป็นช่างซ่อมอย่างดี เปิดฝากระโปรงไว้ ทาสีใหม่พะนะ เฮ็ดสีใหม่นั่น ซ่อมฮอดรถพร้อม ยามบ่มีการมีงานว่าซั่น ยามบ่ได้ไปไสมาไส พอได้ใช้ได้สอย ซอยๆ เลี้ยงชีพ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย รอบบริเวณนี่
สวัสดีครับ
จ้า หวัดดีจ้า ได้ยินข่าวว่าไปเรียนไสก็มา เรียนหยังก่อน
<laughs> ไปเรียนช่างยนต์ครับ
เรียนช่างยนต์ แต่ว่ามา
ไปเรียนมื้อนี้แหละครับ
เออ <laughs> เรียนจบช่างยนต์ แต่ว่าให้เรียนมาทาสีรถ
เรียนจบช่างยนต์
เออ
เฮ็ดงานเครื่องซักผ้า
เออ
เฮ็ดงานเล่นดนตรี
จ้า <laughs> เอา ยามจังซี่ก็ต้องเบิ่งกัน ฮัลโหลจ้า
เอา คือเทิงเว้าโทรศัพท์ เทิงอัน
อยู่ไส จื้อข่อยจื้ออาจารย์เป้เป้เด้อนี่
อาจารย์เป้เป้บ่ ผมเดี๋ยวนี้อยู่ทางชัยภูมิ
ไปเฮ็ดหยัง
เอ้า คนมีทะลุ <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ยายจื้น ป้า
เออ พี่น้องฮู้จักกันดี เอ้ย เดี๋ยวอันสัมภาษณ์คุยธุระก่อนเด้ออาจารย์เด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้ย จำนาฮอดพี่เนาะ จังได๋ค่อยกล้ามายามกัน 100 ปีมานี่ศาสตร์ เคยเห็นแต่อยู่เทิงเวทีเสียงอีสาน ไปโผล่เวทีนำบอสโจสาวน้อย บัดนี้โผล่มาหาข่อย จะมายามข่อย โผล่ไปนี่
มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเฮานั่น มันบ่แม่นตอหรือหลักไม้ ต้องมีไปมีอยู่
ดีแล้ว ดีแล้ว มายามฮอดพี่ โอ้ย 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 พอดี กินข้าวสวยพอดีตัวเนี่ย เออ ไม่ได้กินเอา
พุ่นน่ะ
กินนั่งก่อน
เฮ็ดอีหยังนั่น
กำลังหยิบโบครับ เฮ็ดงานเพิ่นโบมัดผม
เฮ็ดโบ โอ้ย
เนี่ย งานเพิ่นมาแต่ไหนมา
นี่ละ นี่ละ นี่ละ
งานเพิ่นแต่ไหนมา เอา ผมก็มีแต่ไปร้องไปรำ โควิดมาก็หยุดไปเลย
จ้า เป็นจังซั่น เอา ดีคือกัน เฮามีแนวเฮ็ดแนวสร้าง หรือว่าเฮามีแนวหารายได้ ใครตัวทุกข่อยค่าตั้งแต่งานอัน รับเชิญเดือนละเที่ย เดือนละมื้อ แล้วก็ไปอาศัยแมวล่าเพิ่นแหน่ พอได้ใช้มาลัยออนไลน์กับพี่กับน้องนั่นล่ะ พี่น้องก็สิฮู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะ
ใครตัวหัวหน้าโจ เออ นี่นั่น
ครูสุข ครูสุข
ของเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ทาง คณะ ครับ ประถมบันเทิงศิลป์
โอ้ย อยู่ซื่อๆ น่ะ โฆษกก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังน่ะ บ่ได้เว้าอิหยังแล้วบัดนี้
<laughs>
มีแต่เฮ็ดงานซอยลูก ว่างั้นก็เฮ็ด นั่นล่ะ สีรถก็เฮ็ดซอยลูก
นั่น จังซั่น
งาน พี่น้อง ก็ไปสอนหนังสือ
ก็ดีแล้วเด้ล่ะ เอาอัน พ่อใหญ่เพิง คันเจ้าหิวเจ้านำเลยเด้อ อ้าว ช่องชนกัน
จะว่าช่องหยังเหนียว
ช่องอีหยังก็ล่ะ ข้อยก็ลืม
เวิลด์
เวิลด์ ฮอนนี่ เวิลด์ฮอนนี่
ช่องโลกของเพิง
โลกของเพิง เอา
กินข้าวกัน
เออ โลกของเพิงชนกับยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL นั่นล่ะพี่น้อง
โฆษก
เออ
โลกของเพิง
มีโอกาส
สิเฮ็ด หัดเฮ็ดยูทูบอยู่นี่เอา
เออ
ดีแล้ว
เฮ็ดโลด เฮ็ดโลด
มาเบิ่งต้นหมากสาเกท่วมทีบท่วม
ใส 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 หมาก
เจ้ามาบ่ทัน เพราะว่ามัน
ฮะ
นั่นเรียบร้อยแล้ว
หมากสาเก
มันมีไง มีไง มันมีเทพ
ใส ใส ใส
นี่คือต้นหมากสาเกที่เฮ็ดหวาน
โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง
อ้ายมาแล้วมัน
เออ เออ
เบิดไปวันอาทิตย์ก่อนน่ะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เคยได้ยินแต่ว่ากล้วยกวนสาเกอิหยัง
เออ ได้ยิน ได้ยินแต่เพิ่นว่า เออ มีโอกาสเฮาจังได้มากินมาซิมเบิ่ง สิมีเวลามาอีกอยู่ดอก มาคือเก่า มาคือเก่า
หน่วยน้อยมันนั่น นั่น โอ้ นั่น นั่น คือบักมี่นั่นล่ะ หน่วยน้อยมันน่ะ
มันเหมือนขนุนยักษ์เลยอะ
เออ
นั่นละ นั่นละ
ข้างหลังบ้านก็มีหมากม่วงหมากหยังธรรมดา แต่ว่ามื้อเดียวพาไปตากว่าลูกเฮ็ดสีรถ ต้องดึงขาไปพุ่น เพราะว่าปูนสีรถทั้งพี่
นี่แหละ อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเคยเห็นแต่อยู่เทิงเวที บัดนี้ฮอดเฮือนฮอดซาน บ่ได้นัดหมายกันไว้เด้เนี่ย
บ่ได้สนใจกัน
โอ้ย
โทรมาวังสิเลี้ยวเข้ามา เอา
เออ โทร
สิมากินข้าวมาบ่อึดดอก ไม่อยู่ได้กินซั่นดอก
โทรด่วนๆ
หว่านไว้ กำลังสิงามมา แต่ว่าตอนนี้ แม่นจังเจ้าเข้ามาล่ะ แต่ว่างามอีหลีเขา
นั่น เป็นจังซั่น
พอดี
ตกเว้นมื้ออยู่บ้าน
ฝนน่ะ
ตก ตกคักตกแน่
เอามื้อวานนี่ก็ตกกันบ้านโคกกุงกัน ห่างจากนี่จัก 6-7 โล
เอ้า อยู่บ้านนั่นตกเลี้ยงมื้อสามมื้อแล้วหยุดแล้วเดี๋ยวนี้ น้ำมื้อนึงคันแม่นกล้ายามไม่ได้ดำ
โอ้ นี่กับข้าวอันนี้
บัดนี้อัน น้ำบ่ทันหลายเลย กล้าก็บ่ทันยาว
เฮ็ดมื้อเช้านี่ ก็เลยได้พูดว่าหั่น น้องกับปั้นกินกับอันอิหยังบุก็เลยไปเฮ็ด
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องมากินข้าวเด้อบัด กินข้าว
เฮ็ดส่งบ่
พิธีกร
เพิ่นให้มาเฮ็ดแล้วก็นั่น โอ้ นี่แหละจังหวะมันสิแล้วแล้วก็ตัดขี้ด้าย ผมก็ได้นั่งตัดขี้ด้ายนั่นแหละยายจื้น
เอาก็ดีแล้วตัว
นั่งตัดขี้ด้าย
ซอยกัน
นั่นล่ะ
สิพากินข้าวได้บัด
เอาก็กินติ เอาก่อนติล่ะ เดี๋ยวขอเวลาจักคราวอีกประมาณจัก 5-6 นาทีเนาะ
เออ
เออ บ่ได้ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นการเป็นอยู่ของแต่ละบุคคล เคยยืนเทิงเวที บัดนี้บุกฮอดเฮือนฮอดซาน พี่น้องผู้เพิ่นบ่เคยเห็น พี่น้องผู้เพิ่นอยากเห็น เออ หรือว่าผู้ติดตามทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL นี่ เพิ่นก็ว่าแม่ยายจื้นเอ้ย เจ้ายามว่างๆ ไปหาเล่นนำผู้นั้นผู้นี้แหน่เด้อ ว่าซั่น ข้อยนัดหมายไว้นี่ พ่อใหญ่ใหญ่หน้ายานยังบ่ทันได้ไป พ่อใหญ่แท็กซี่ก็บ่ทันได้ไป
ตอนนี้เราอยู่ไสอันพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ใหญ่
หนองบัวลำภูพุ่นแหล้ว
เออ หนองบัวเนาะ อยู่รอๆ ถ้ำเนาะ
ครับ
อยู่บ้านนั่น บ้านบุญทัน
อยู่ทางละ
บ้านโนนทันบ่แม่นบ่
เขาจังหน่อย
บ้านบุญทัน
ครับ เป็นตาอยู่ในบ้านเนาะ
จ้า เดี๋ยว
ทางหนองบัวลำภูเป็นตาอยู่เบิดเด้
บัดนี้ช่วงนี้บุกศิลปินนักแสดงของประถมบันเทิงศิลป์ ได้ให้พี่น้องได้เห็น ผู้เพิ่นอยู่ข้างหน้าผาก็เห็นแล้ว กำลังให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็เฮาก็มาคุยกับโฆษก
ใส่หอดท่อเลย
ยังสิมีอีก พอ อบต. เพิ่นแฮ่งว่ามาสืบประวัติข่อยแน่ ข่อยอยู่จังใดกินจังใด ให้พี่น้องมีความเมตตาสงสารข่อยแน่ ว่าซั่น เว้ามื้อเช้าดิ
ยังบอกทั้งไห้
ทั้งเว้าทั้งไห้
ยังเบิดเลย
สิได้ไปหาอยู่พี่น้อง ไปบ่ไปจังใด เพราะว่าทีมงานอีพ่อเพิง
ครับ
แล้วก็พ่อใหญ่ไฝ พร้อมกับยายจื้น สิได้ไปอัดสปอตให้กับสินค้าอยู่ทางอำเภอปากซอง ไปตัว
โชคชัยตัว
คือ โอ้ คือโชคชัยบ่
โชคชัยครับ
โอ้
โชคชัย มันปากซองเลย ปากซอง โอ้ ไกลเด้
โอ้ ไกลเด้เนาะ ปากซองเนาะ รอบเขาปักพุ้นเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ปากซองไกล อุ้ย ปากซอง
ปากซองก็ได้สระบุรีแหละเนาะ
สระบุรี มันออกจากหั้นก็แม่นมวกเหล็กบ่ได้ออกจาก
บ่ ขอลืมข้าว ขอโทษซั่น
แดนมวกเหล็กครับ
เออ ขอโทษ ขอโทษ เฮาจังไปเนาะ ไปฮอดโชคชัยเนาะ อัน เออ พอดีคันโชคชัยไปหาอันนั้นตัว โทรหาก็ได้ตัว
หา
ยายสอนแหม
เอาอยู่หั่น
เออ เราเลี้ยงแบ้อยู่โชคชัย
โอ้
พอดีอยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงแบ้นะครับ
เลี้ยงแบ้ เลี้ยงแบ้
กินขั่วแบ้เนาะ ขั่วแบ้ ต้มส้มแบ้ ที่บ่แซ่บอยู่บ่
เอา ถามแน่บาดนี้
เอาว่ามา
หลังจากอันยกเลิกงานมาปั๊บบาดนี้ มีความรู้สึกจังใด คือยายจื้นบ่
แบบใด
ต้องยืมบ่
เอาตรงๆ เนาะ
เออ เอา
ยังบ่ทันได้ยืม
บอกโลด
เอาเงินเก่ามาใช้ใกล้สิหมดแล้ว
เนี่ย
งวดรถคันที่สองก็คือรถซื้อให้ครูอ้อย ซื้อให้บักหลา
จ้ะ
แม่ยาริสคันนั้น
แม่ยายจื้น
ของผมหมดซุอย่างแล้ว รถไถก็บ่มีหยังแล้ว รถ
แม่ยาย
วีโก้ก็แล้วแล้ว
จ้ะ แม่ยายจื้นหยุดจากเสียงอีสาน ไปอยู่บริษัทสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง แล้วเก็บเงินได้ 270,000
โอ้
โอ้ย บ่ อันเก็บ เฮาเก็บ เฮากำแต่ละเดือนนะ
สะสม
สะสม สะสม แล้วบัดนี้โควิดมา 2 ปี จากวันที่ 19 มีนาคม งานรับเชิญก็เบิด งานอันนี้ก็ออกจากเพิ่น ใช้เงินเหลืออยู่ 2,000 ในบัญชี เกือบ 2 ปี เงิน 270,000 ได้ไปอยู่กับนี่ล่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็เลยมีช่องให้เฮ็ด แล้วก็เพิ่นเฮ็ดแมวล่า ก็พอได้ใช้อาศัยเงินตรงนี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นหนี้เด้บัดเนี่ย เพราะหยังวะติ คันเฮาบ่เฮ็ดเงินบ่ยัง
เออ
ได้เงินมาเฮ็ด แต่ปานนั้นยืมมาใส่เติมอีก
เฮ็ดอิหยังบัดนี้
เอ้า ก็ขุดสาสิเลี้ยงปลา ถมที่ ต่อท่อ PVC อ้อมสาอ้อมที่ไว้ ใส่อันเจาะบาดาล ใส่ซัมเมอร์
อันนี้แหละว่าสิเฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ด ย้อนบ่ทันมีเงิน อันเนี้ย อันเจาะบาดาลใส่ซัมเมอร์นี่
มีเงินอยู่หมื่นเดียวก็เฮ็ดได้
บ่ มันติดหนี้คือเก่า
นั่นล่ะ
นั่น เห็นบ่ ติดหนี้แล้ว ก็เลยบ่ทันมีหนี้
อย่าปากแฮง 50,000 แล้วเดี๋ยวนี้
เออ
รถไถพอดีสิลงนาองค์หนึ่งนั่น
เออ
อันเสียงกุเละกุเละกุเละอยู่ในนั่นน่ะ ให้หลานไถ ไถบ่ไหวดอกแม่ยายจื้นน่ะ บัดนี้เอาเข้าร้านซ่อม 3,000 กว่าบาทเขาเอา เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนซีล เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ยืมเขาอีก
เว้าเรื่องสบายใจ นี่เว้าเรื่องนี้ความดันข่อยขึ้น
เอา จะเปลี่ยนอยู่บ่
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
นอกจากเป็นศิลปินตกงานแล้ว ตอนนี้เป็นหนี้
นั่น
เพราะว่าผู้เฒ่าบ่สบายเนาะ
โอ้
ไปเฮ็ดงานเดือนหนึ่งเงินเบิดซุบาทเลยอะ
ดีใจนำไอ้
ตอนนี้ก็ยังพอได้
เออ เราบ่ทันได้เป็นหนี้
ยังพอได้นั่นอยู่
บ่ จักหน่อยคือได้ยินว่าอีกจักมื้อก็เพิ่นก็สิเปิดแล้ว
โอ้ อีกบ่โดน 20 มื้อ
นั่น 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 นั่น
4 เดือนนึงเด้
ข้อยดีใจนำเจ้า เจ้าอย่าฟ้าวยืมเด้อ
บ่ทันได้ยืมตอนนี้ แต่ว่าอัน 120 มื้อเนี่ยมัน 4 เดือนนี่ อัน 120 มื้อมันจะจ้อเนี่ย จะนับไป 4 เดือนน่ะ มันโดนแท้ๆ เด้ เจิม โอ้โห เว้าง่ายมันเด้ อย่าจืม 120 มื้อบัดทีนี้
อดเอา
อดเอา อันเปิดน่ะเขาสิเปิดเฮาบ่ เขาสิให้คนเพิ่นไปจ้างเฮาบ่
เขาเปิดตั้งแต่อันยังกับประเทศว่า อันเปิด
เขาสิเปิดให้กัน
แต่ว่าการแสดงเฮาจักสิมีบ่ว่าติ
แม่น การแสดงนี่บ่มั่นใจเลย
นั่น
อาชีพนี่โดนก่อนหมู่ อาชีพ
เพราะว่าคนมันไปเบิ่งหลาย ไปชุมนุมกัน
แม่น จักสิมาแต่ไส
คันเขาเปิดประเทศปั๊บแม่นบ่ล่ะ ก็เข้ามา 100 200 แต่ว่าคันไปชุมนุมกันคือจั่งไปเบิ่งคอนเสิร์ตนี่เป็นหมื่น
ภาวนาขอให้มันหายไปจาก
เออ ถ้าเฮาหันใจไว้
อาชีพเจ้าของเนาะ ยายจืนจะว่าบ่ แม่น มันเฮ็ดอิหยังมันก็บ่คือนี่ได้ บอกตรงๆ เลยนะ
ถ้าเฮาก็หันใจไว้ หันใจไว้ อย่าให้มันขาด
โอ้ย จักสิว่าจั่งใด
จ้า เอาช่องชนกันอีกแล้วพี่น้อง
จะน้อยเข้าไปนี่
ของผมบ่ทันเป็นช่องเป็นปล่อง
บ่ โอ้ เป็นปล่อง
ตอนนี้เข้าไปนี่เขาก็สิส่งอีกช่องหนึ่งเด้
แม่น
ช่องสามหมอนี่
ช่องสาม โอ้ย มันคนละช่อง ช่องนั้น ช่องนั้นมีแต่หม่ำ
ช่องนั้นยืนโบกความเร็วนั่นน่ะ จอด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 เนี่ย
สิไปหาเพิ่นเฮ็ดไผก็ เราก็มีช่องเด้
สู้เพิ่นตัว
สู้ตัว สู้ เอา สู้ เอา
มาบัดนี้
เออ นี่ช่องชนต่างคนต่างกะ โอ้ย ให้พี่น้องได้เผยแพร่
ยายจืนมายามพี่น้องเลยมื้อเนี่ย
ให้พี่น้องได้เห็น
นี่แหละอยากให้เห็นกันมาเนี่ย ยามโควิดมาค่อยได้เห็นกันอยู่ยามจังซี่
นั่นแหละ
เห็นกันแม่นบ่ยายจืนจะว่าบ่
เออ คันบ่มี
นะเด้ คันบ่มีโควิดนี่ เฮาก็สิไปลำ ไปลำมาที่นี่
บ่เห็นกันจักเทื่อ
แม่นงานห่างก็ว่าเจ้าของเมื่อยไปเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
แม่น
บ่มายามกัน
รถก็แล่นสวนทางกัน
แม่นครับ
<laughs> บ่ได้จอดเว้ากัน
เพราะว่าปั๊บ
พอโควิดที่แรกไป ไปลำ เขามีงานลำบ่
เออ เออ
ปล่อยหน้าบ้านไว้หญ้าขึ้น มีแต่ไปลำหญ้าบ่ หญ้าบ่มีโอกาสลก เออ บาดนี้นี่บ่มีงานลำมา 2-3 เดือน หญ้าเต็มคือเก่า
เอาเป็นหยังอ่ะ
ขี้คร้าน
<laughs>
คือนั่นว่าเห็นกันยามบ่มีเงิน
เออ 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 เออ
พอถูๆ ไถๆ พอหยิบพอยืมไปหันมานี่เลยได้มาหากัน
จ้า
ยามมีเงินแม่นยามไปลำ
นั่น
คันบ่ค่อยได้เห็นกันเห็นแต่อยู่นำเวทีอยู่หยังไปยามกันยามมันใกล้
นั่นล่ะ ฟังเด้อพี่น้อง เออ คือความระบาย คือความอัดอั้นตันใจจั่งได้เว้าให้ฟัง เอ้า สำหรับช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL เอาไว้ส่ำนี้ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สับกระดิ่ง อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น บ่แม่นจะข้ามโฆษณา
ให้มีแต่ความสุข
เบิ่งโฆษณาไปนำตัวน้อง
เออ เบิ่งโฆษณาไปพร้อม เอ้า ให้มีความสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มี เดินทางตลอดปลอดภัย ผู้ไปไกลไปใกล้ ไปกับยานพาหนะก็ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปลอดภัย มีการมีงานเฮ็ดก็ดีใจนำ ได้หลายๆ ก็แบ่งมาทางพี้เลยเด้อ
แม่น
โทรมาเล่นก็ได้เด้อพี่น้อง โทรมาหาแม่ยายจื้นก็ได้ 0828505759 08285759
นั่นบ่ถืก
852 50
เอาไหม เอาไหม
0828505759 0828505759 เนาะ
โอ้ย
ฟังเบอร์ข่อยบัด
เออ เบอร์เจ้าเบอร์ไหน
0981324563
นั่น
เบอร์ข่อย เบอร์ข่อย เบอร์ข่อย
เอา
เบอร์ใดคือ 0862369614
จ้า นี่ โทรมาถามข่าวถามข่าวว่าอยู่จังใด กินจังใด
บ่กล้าโทรเอาไปช่วงนี้ เพราะว่าจักสิโทรไปจังใด สิไปเว้าจังใด
จ้า
ก็คือมันได้อยู่เลย บ่กล้าโทรมาหาลูก
มันเป็นจังซี่ก็ อยากโทรอยู่เด้ มันย่านมันอดบ่ได้ อันที่โทรไปแหม
อดวางเลย
ให้ข้อยยืมเงินเจ้าเนี่ย
เลยบ่กล้าโทร
บอกไปหลายมันยาวมันอยู่ เปิดผู้ใหม่ความเว้าแฮงหลาย เอ้า สวัสดีจ้า